ดูดิ
อืม มองคิดถึงเนาะดูนะ นอนไปเลยแบงค์พันนอน ไอ้ลินนี่ก็ควรตีน เนี่ยยังยังไม่ได้
โอ้ยมึนมึนยามึนยา
อืมยังไม่ได้นะครับ ยังกินยังไม่ได้เพราะว่า
อืมน่าสงสารว่ะ
อืม
ทรมานมันนะ
มันไม่ออกเลย เออเออ นอนก่อน นอนไป นอนไปเลย อืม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  อืมเออ
เจ็บแผลเหรอ ฮะ หนูเจ็บแผลเหรอลูก เออ เออเดี๋ยวหายละเดี๋ยวหายละเออเดี๋ยวหายละ แบงค์พัน แบงค์พันเจ็บแผลเหรอครับ เดี๋ยวหายแล้วเนาะ เดี๋ยวหายแล้วเนาะ
เออเฉยๆ อืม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 
อยากออกอยากออก
อืมไม่ต้องเลยอยู่เฉย
เออหนูเจ็บเหรออ๋อหนูเจ็บ เออหนูเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายละเดี๋ยวหายละ เออหายละหายละ หายหายหาย อ่าเดี๋ยวหายละเดี๋ยวหายละเดี๋ยวหายละ เออเดี๋ยวหายแล้วนะเออเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย